สวัสดีครับ
หายแกไม่ยอมไปแกเจ็บหน้าอกหน้าอกแกแดงหมดเลย
อันนี้อันนี้เจ็บ
อันนี้เจ็บ เขานั่งคู่กันไงคนหนึ่งหาย เดินหาแล้วก็บอกไปเยี่ยวไปเยี่ยว
นี่มาแล้ว
เอาแกไปด้วย
แกไม่ไป
ยังไม่ยอมไป
เจ็บกี่คนนะคะ
แอมมี่เจ็บกี่คน
เบื้องต้นประมาณสองครับแต่ว่าผมมาช้าไปหน่อยน่าจะมีคนเจ็บที่ผมมา
อืม
ก็มีเยอะอยู่ครับแต่เจ็บไม่ได้เจ็บหนัก
ค่ะ
เจ็บไม่หนักกี่คน
ค่ะ อันนี้มันเป็นวงจรปิดของ ตำรวจไหมคะ
น่าจะของแฝงครับ
ของแฝง
ต้อนรับรองของรองจราจร
อืม
มีน้ำมัน ถ้าเกิดว่าโอเคแล้ว
นี่รถจอดติดไฟแดงอยู่ดีก็
อ่า
มาจาก ทางศูนย์ราชการมาวิ่งมานี่
อ่าเขาเขาจะไปไหนเขาจะไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นแต่หลุดมาแบบไปนี่เลยแหละ
อืม แล้วคนคนขับเขาเจ็บไหม
ผมไม่เห็นครับ เพราะว่าผมลงจากรถผมก็อยู่ตรงโซนข้างนอกครับ
มีอยู่ค่ะท่านรอง มันมีหลายตัวนี่ค่ะ
หาไปครับทีมงานที่ถือเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เจอ
คนเดียวไม่ได้ออก
ครับ
ก่อนมีมาเนี่ยต้องตอนนั้นก็ใช้ไม่ได้ขอซื้อบ้านหลัง แต่เขาขายห้าสิบล้าน
เหรอได้แล้วเหรอ
คนขับในขับรถนะ
ขับรถสิบล้อ
เออขับได้แล้วดิ
เอาได้แล้ว
อะไร
ครับ สอบถามพี่ชายว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ แยกแล้วมีลูกขายอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คนขับแล้วครับลอง
คนขับได้รับบาดเจ็บอยู่นะแต่ไม่ไม่เยอะ ไปไหนแล้วคนขับ
ไปโรงพยาบาลนี่
อ๋อพอดีผมจอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งโน้น ผมก็รู้สึกแค่ว่าโดนกระแทกปั้งเข้าข้างรถแค่นั้นแหละ
อืม
พอลงมาก็สภาพอย่างนี้
เอ่อรถรถจอดอยู่เยอะไหมติดไฟแดง
เออ ไม่เยอะครับ เพราะว่ามันเพิ่งตัวนี้มันเพิ่งจะต้นไฟแดง
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ผมมามันเพิ่งจะต้นไฟแดง
ลักษณะรถ รถพ่วงมายังไงอ่ะ
เอ่อวิ่งลงมาจากทางโน้นเลยครับ มาแล้วก็หลุดมาเลย
อืม
เออน่าจะเอาไม่อยู่น่าจะเบรกแตกหรืออะไรสักอย่างนะรถหนัก
อ๋อ แล้วก็ข้ามเกาะกลางมากวาดเลยใช่ไหม
ครับ
เท่าที่เห็นมีคนเจ็บเยอะไหมคะ
ก็ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนขับมากกว่า
อืม
ครับที่เจ็บหนักก็เป็นคนขายพวงมาลัย
อ๋ออ๋อคือช่วงจังหวะเขามาเดินขายพอดีใช่ไหม
ครับ ถ้าเป็นไฟแดงนานกว่านี้ก็อาจจะเยอะ
อ่า
พอดีมันต้นไฟแดง
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นไง
ลงมามันเบรกไม่อยู่ครับ
อืมเบรกแตกหรือไง
มันไม่แตกมันไหม้เลยครับ
ฮะ
มันก็เลย แค่แบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าตรงมาแล้วมันไฟเขียวพอดี ถ้าเกิดผมตัดสินใจตรงไปก็น่าจะมีคนเจ็บเยอะกว่านี้ครับ
อืมอันนี้มาจากไหนนี่
จากทางโน้นครับ
เราจะมุ่งหน้าไปไหน
ทำไปมาครับ
อืมครับ
ครับ
ครับ แล้ว เอ่อเราได้ ดื่มเหล้าดื่มอะไรไหม
ไม่ไม่ครับ
อืม อืมเป็นเป็นเพ่อเบรกเบรกไม่เบรกไม่อยู่
ครับ ครับ มันเบรกมาแล้วมันไหลครับ
อืม เป็นเพราะรถหนักหรือเปล่าหรือไง
มันก็บวกด้วยครับ
บรรทุกอะไรมา
หินครับ
หิน อืม